สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นเนื้อหาเรื่องเมทริกซ์และการแก้ระบบสมการเชิงเส้นนะครับชื่อเรื่องยาวนิดนึงนะนี่เป็นตอนที่ 1 ของเนื้อหาเมทริกซ์นะครับซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ 12 หัวข้อด้วยกันนะครับทั้งบทนะทั้งบทเป็น 12 หัวข้อและนี่เป็นหัวข้อที่ 1 นะครับเป็น EP แรกของเรื่องเมทริกซ์เลยนะฮะปกติปัจจุบันเนี่ยเนื้อหาเรื่องของเมทริกซ์จะอยู่ในคณิตศาสตร์ชั้นม.5 นะฮะเคยอยู่ม.4 มาก่อนตอนนี้มาอยู่ม.5 แต่ว่า พื้นฐานที่เราจะเอามาใช้ในเรื่องเมทริกซ์พื้นฐานคณิตศาสตร์เดิมที่น้องๆควรจะมีมาก่อนก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่การแก้สมการธรรมดา นะคือเนื้อหาเรื่องเมทริกซ์มันจะไม่ค่อยไปอ้างอิงกับเรื่องอื่นมากนักนะครับก็เลยใครที่อยู่ม.4 ก็จะเรียนได้เลยนะครับใครอยู่ม.5 และกำลังเรียนอยู่ก็เรียนได้เลยใครที่ไม่เก่งคณิตศาสตร์เลย ก็อาจจะเรียนเมทริกซ์รู้เรื่องก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้อิงกับเรื่องอื่นมากนักนะครับเป็นเนื้อหาที่น้องๆจะ เรียนครั้งแรกจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับครูก๊อบก็จะอธิบายตั้งแต่แรกเลยนะครับโดยอิงตามหนังสือกระทรวงนะครับของสสวท ปีหลักสูตรปี 60 โอเคไหมครับพร้อมไหมถ้าใครมีชีตแล้วเรามาดูเนื้อหาตอนที่ 1 กันเลยนะครับ คำถามแรกคืออะไรเอ่ย เมทริกซ์คืออะไร น้องๆรู้ไหมเมทริกซ์คืออะไรนะครับไม่ใช่ชื่อหนังเนาะ อ่ะเมทริกซ์ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับมันก็คือการนี่นะฮะเอาข้อมูลมานี่นะครับเมทริกซ์ในความรู้ทางคณิตศาสตร์คือการนำข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องกันเนี่ยมาเขียนให้เป็นระเบียบในแนวนอนในแนวตั้งนะครับโดยเขียนในวงเล็บที่เป็นลักษณะนี้นะ เมทริกซ์จะต้องเขียนวงเล็บลักษณะนี้ทันไหมฮะอันนี้เขาเรียกว่าวงเล็บอะไรวงเล็บภาษาไทยใช้คำว่าก้ามปูใช่ไหมภาษาอังกฤษเขาเรียกเป็น bracket นั่นแหละทีนี้ไอ้เจ้าก้ามปูเนี่ยบอกก่อนนะถ้าใครที่เรียนขั้นสูงสูงขึ้นไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัยหรือไปอ่านตำราของต่างประเทศ สัญลักษณ์วงเล็บนี้มันอาจจะเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้นะ นะครับไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าในหลักสูตรไทยที่เราเรียนกันเนี่ยเราจะเขียนวงเล็บแบบเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยเป็นหลักโอเคไหมครับนะฮะ อันนี้คือตัวสัญลักษณ์ของ Matrix โอเคไหมและสิ่งที่อยู่ข้างใน Matrix ตรงนี้เราจะเรียกว่าสมาชิก นะครับสมาชิกของ Matrix โอเคไหมฮะ ทันเนาะอ่ะสรุปเมทริกซ์คืออะไรเมทริกซ์ก็คือการเขียนข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันให้อยู่ในแนวนอนนะครับในแนวนอนแล้วก็ในแนวตั้งนะเขียนอยู่ในวงเล็บก้ามปู โอเคไหมครับ แนวนอนนะครับแนวนอนเราจะเรียกในภาษาเมทริกซ์เราจะเรียกแนวนอนว่าแถว นะแถวหรือว่า rows นะฮะในแนวนอนนะแล้วก็เราจะเรียกแนวตั้งว่าหลัก โอเคไหมครับ ตามทันเนาะหลักหรือคอลัมน์นะฮะทีนี้ในหนังสือบางเวอร์ชันหรือว่าในภาษาไทยบางเวอร์ชันเนี่ย คำว่าหลักหรือแนวตั้งหรือคอลัมน์เนี่ยเขาใช้อีกคำหนึ่งนะฮะเช่นเขาอาจจะใช้คำว่าสดม นะครับสอเสือดอเด็กมอม้าพอสำเภาการัน ไม้ทันทคาตนะครับ คือ การใช้คำว่าสดมมันเป็นคำศัพท์ที่เป็นรากศัพท์ในภาษาไทยก็อย่าว่ากันนะครับอย่าได้เกี่ยงงอนใช้ได้เหมือนกันบอกให้รู้เอาไว้เผื่อโจทย์เขาใช้คำนี้จะได้ไม่งง นะสรุปคือเมทริกซ์ก็คือการเขียนข้อมูลให้อยู่ในแนวนอนแนวตั้งอย่างเป็นระเบียบในวงเล็บ bracket ลักษณะนี้ โอเคนะฮะก็พอเราเขียน ให้มันเป็นวงเล็บแบบนี้แล้วขั้นต่อไปเราก็จะมีการนำเมทริกซ์มาแก้ปัญหามาใช้ประโยชน์ในการแก้สมการหลายๆตัวแปรนะครับก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อ่ะทีนี้ เรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะครับตัวอย่างของการเอาข้อมูลมาเขียนเป็นเมทริกซ์ตัวอย่างที่1จากจงนำข้อมูลจากตารางต่อไปนี้ มาเขียนให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์แล้วก็ตอบคำถามข้างล่างนี้เนาะ เราสังเกตตารางนะครับ ตารางเนี่ยจะแบ่งเป็นแนวนอนกับแนวตั้ง แนวตั้งเนี่ยก็คือโรงเรียนนั่นเองโรงเรียนกขคง ส่วนข้อมูลในแนวนอนก็จะเป็นข้อมูลชนะเสมอแพ้ประตูได้ประตูเสียคะแนนต่างๆนะครับ ถ้าเราต้องการนำตัวเลขเหล่านี้ทั้งหมดมาเขียนเป็นเมทริกซ์ ก็จะเขียนได้อย่างนี้นะครับครูก๊อบจะเขียนให้ดูนะถ้าใครมีชีตจดลงไปพร้อมๆกันเนาะเริ่มต้นคือเราก็เอาข้อมูลนะครับเลข2เลข1เลข0เลข7เลข2เลข7มาเขียนโดยเว้นระยะห่างให้เท่าๆกันนะครับน้องๆ2 1 0 7 2 7ครูก๊อบจะอธิบายช้านิดนึงนะ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ค่อยๆเรียนเป็นขั้นตอนนะครับ ส่วนในแถวที่2นะ ในแถวที่2คืออะไร 1 2 0 4 2 5 เวลาเขียนให้ตรงกับแถวบนนะครับ ตรงอย่างนี้นะ 1 2 0 4 2 5 พยายามเขียนให้ตรงเป็นแนวนะครับ แถวที่3คือ 1 1 1 5 6 4 1 1 1 5 6 4 แถวสุดท้ายคือ 0 0 3 2 8 0 0 0 3 2 8 0 เอาแล้วนะ พอเราเขียนสมาชิกออกมาแล้วได้ทั้งหมดแล้วน้องๆก็เขียนวงเล็บ bracket อันใหญ่ๆ ครอบเอาไว้ซ้ายกับขวา นี่คือเมทริกซ์ที่เราได้มานะครับ ซึ่งเมทริกซ์เนี้ยเราอาจจะตั้งชื่อให้เป็นเมทริกซ์ A เมทริกซ์ B เมทริกซ์ C ได้หมดนะครับ แล้วแต่การตั้งชื่อของแต่ละคน เมทริกซ์ที่เราได้มานี้นะครับครูก๊อบจะถามน้องๆว่ามีทั้งหมดกี่แถว เรามาช่วยกันนับนะครับ มีทั้งหมดกี่แถวก็แนวนอนนี่คือแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 นะครับ แถวทั้ง 4 แถวตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเรียกอย่างนี้เลยว่านี่คือแถวนะครับ แถวที่ 1 อย่างนี้นะ หรือว่า row 1 ก็ได้ใครถนัดภาษาปากีสrow 1 row 2 นะครับ row ที่ 3 แล้วก็ row ที่ 4 โอเคไหมครับ นะครับ เป็นแนวอย่างนี้นะ แนวนอนเรียกว่าแถว จำให้ดีจำให้แม่นนะ แนวนอนเรียกว่าแถว ส่วนแนวตั้งนะครับ แนวตั้งก็คือ ตรงนี้เริ่มจากซ้ายไปขวา แนวตั้งเราเรียกว่าอะไรเอ่ย เราเรียกว่าคอลัมน์ใช่ไหมครับ คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 คอลัมน์ที่ 4 คอลัมน์ที่ 5 คอลัมน์ที่ 6 ดังนั้นเมทริกซ์ชุดนี้มีกี่แถวกี่คอลัมน์ครับน้องๆ มีทั้งหมด 4 แถว 6 คอลัมน์ ทันไหม 4 แถวกับ 6 คอลัมน์เนี่ย โดยปกติเราจะเขียนตัวเลขห้อยอยู่ตรงมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ โดยเขียนจำนวนแถวขึ้นก่อน จำนวนแถวมีทั้งหมด 4 แถว เราจะเขียนเลข 4 ห้อยเอาไว้ตรงนี้ นะครับ จำนวนหลักมีทั้งหมด 6 หลักเราจะเขียนว่าคูณ 6 โอเคไหมครับ ดังนั้นเจ้าตัวสีม่วงๆไม่จำเป็นต้องโชว์ให้เห็น แต่ต้องโชว์ตัวสีแดงตรงนี้4คูณ6นะครับ และไม่ต้องไปคำนวณให้เขาว่า 24 เขาแค่อยากรู้ว่ามันมีกี่แถวกี่หลัก เข้าใจไหมครับ เขาอยากรู้แค่ว่ามีแค่กี่โรกี่คอลัมน์ อันนี้คือจำนวนแถว นะฮะ เลข 4 คือจำนวนแถว ส่วนเลข 6 คือจำนวนหลัก จำไว้นะ หลักการเขียน ตัว4คูณ6ให้เอาแถวไว้ข้างหน้า หลักไว้ข้างหลัง สิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไร 4คูณกับ 6 ตัวนี้มีชื่อเรียกว่ามิติ ทันไหมครับ ตัวนี้เรียกว่ามิตินะฮะ เขียนยังไงดี อันนี้เรียกว่ามิติของเมทริกซ์นะครับ หรือ dimension นะเขาจะมีมิติเป็น4คูณ6นะครับ โอเคไหมครับ มิติก็ได้หรือ dimension ก็ได้ เอาแล้วนะ ต่อไปนี้เวลาน้องๆเรียกชื่อเมทริกซ์น้องๆจะต้องรู้ว่าความหมายของเลขห้อยข้างล่างคือมิติ ตัวหน้าแปลว่า4แถว ตัวหลังแปลว่า6หลัก โอเคนะ ทันไหมครับ นะฮะ อันนี้ครูก็พยายามอธิบายช้าๆ เพราะว่าใครที่เพิ่งเรียนเมทริกซ์ครั้งแรกจะไม่ค่อยชินกับระบบแถวกับหลัก ก็ค่อยๆฟังเนาะ ส่วนใครที่ชินแล้วรู้สึกว่าง่ายๆอยู่ก็ข้ามๆนิดๆก็ได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูกันต่อนะ เขาถามว่าจากเมทริกซ์ที่ได้ให้หาว่าสมาชิกแถวที่1หลักที่1คือใคร น้องๆก็มาดูครับ แถวที่1คือแนวนอนแถวแรกเลย บนคือ1นะครับ หลักที่1คือซ้ายสุดคอลัมน์แรก ตัดกันตรงไหนครับ ตัดกันตรงเลข2คือตำแหน่งแรก เขาเรียกตำแหน่งนี้ว่าตำแหน่ง1 1 จำได้ไหม 1 ตัวแรกคืออะไร 1 ตัวแรกคืออะไร อ่ะ เอาใหม่เขียนให้ดู 1 1 ไม่ต้องมีคูณนะ ไม่ต้องมีคูณ 1 ตัวแรกคือตำแหน่งของแถว 1 ตัวที่2คือตำแหน่งของหลัก ดังนั้นคำถามแรกว่าสมาชิกแถวที่1หลักที่1คือใคร น้องๆตอบว่าไงครับ แถวที่1หลักที่1คือ2นั่นเองนะครับ ครูก๊อบก็ตอบว่าคือ2ทันไหม อ่ะ ใครอยากจะลองฝึกอ่านเองก็หยุดวิดีโอแล้วตอบคำถามที่เหลือ ใครขี้เกียจทำฟังครูก๊อบต่อ สมาชิกแถวที่1หลักที่2คือใคร ตอบครับ แถวที่1หลักที่2คือเลข1ใช่ไหมครับ แถวที่ 1 หลักที่ 2 คือเลข 1 ต่อไปครับ สมาชิกแถวที่ 1 หลักที่ 3 นะครับแถวที่ 1 หลักที่ 3 คือเลข 0 ทันนะ คือเลข 0 ต่อไปครับสมาชิกแถวที่ 2 หลักที่ 5 ดูดีๆแถวที่ 2 หลักที่ 5 ครับ 1 2 3 4 5 คือเลข 2 นั่นเองทันไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบ 2 ต่อไปสมาชิกแถวที่ 3 หลักที่ 3 ครับ 1 2 3 หลักที่ 3 ครับก็คือตัวนี้ ถูกไหมครับแถวที่ 3 หลักที่ 3 ตอบเลขอะไร ตอบเลข 1 นะครับ สุดท้ายสมาชิกแถวที่ 4 หลักที่ 6นับนะครับ 1 อันนี้คือแถวที่ 4ไหม นับแถวก่อน 1 2 3 4 หลักที่ 6 คือตรงไหน 1 2 3 4 5 6 ตัวสุดท้ายนู่นเลยคือเลข 0 นะครับสมาชิกแถวที่ 4 หลักที่ 6 คือเลข 0 จบข้อ ทันไหมครับนี่เป็นวิธีการอ่านสมาชิกนะฮะ คือการเขียนข้อมูลให้เป็นเมทริกซ์แล้วก็อ่านสมาชิกให้ถูกต้อง ตามทันเนาะแรกๆนะทำความคุ้นชินคุ้นเคยกับเคยชินรวมกันเป็นคุ้นชิน ระหว่างการอ่านแถวที่ 1 2 3 4 อ่านหลักที่ 1 2 3 4 อ่านให้ชินนะครับแล้วก็ตอบคำถามให้ได้ เวลาโจทย์ถามเนี่ยมักจะใช้สัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งเช่น A นะฮะ A 1 1 ความหมายคืออะไรคือสมาชิกแถวที่ 1 หลักที่ 1 มีค่าเท่ากับ 2 ทันไหมครับ สมมุติว่าครูก๊อบเขียนว่า A 1 2 ก็คือสมาชิกแถวที่ 1 หลักที่ 2 นะครับก็คือเลข 1 A 1 3 คือแถวที่ 1 หลักที่ 3 คือ 0 ต่อมา A 2 5 คืออะไร แถวที่ 2 หลักที่ 5 คือเลข 2 เขาก็จะเขียนอย่างเงี้ยนะครับเอาให้หมดเลยไหมเนาะแถวที่ 3 หลักที่ 3 ก็คือ A 3 3 นะครับมีค่าเท่ากับ 1 แล้วก็สุดท้ายคือแถวที่ 4 หลักที่ 6 นะครับ A 4 6 ก็คือเลข 0 เรียบร้อยครูก๊อบแค่เขียนให้ดูหลายๆแบบหวังว่าน้องๆคงจะพอเข้าใจนะครับ นี่คือข้อที่ 1 ทันไหมครับ นะฮะ เป็น EP แรกเลยสำหรับเรื่อง Matrix เลยนะครับ ก็พยายาม จำ Memory ทำความคุ้นเคยให้เร็วๆ มีอีกนิดนึงนะครับ มีอีกนิดนึง ไปดูข้อที่ 2 กันนะ ในข้อที่ 2 นะครับ น้องๆ เขาบอกว่า Matrix อันนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ข้อนี้ให้น้องๆอ่านมิติของ Matrix ว่าแต่ละข้อมีกี่แถวกี่หลัก วิธีเขียนก็คือเขียนห้อยอยู่ตรงมุมขวาล่างนะครับ โดยเอาจำนวนแถวขึ้นหน้าตามด้วยจำนวนหลัก เช่น ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ถ้าเราลากแนวนอนดู แนวนอนมีกี่แถว มี 1 แถว เราก็เขียนว่า 1 แนวตั้งครับ 1 2 3 แนวตั้งมี 3 อัน เราก็เรียกว่า 3 หลัก ดังนั้นมิติของข้อนี้ก็คือ1คูณ3ทันไหมครับ เขียนห้อยอยู่ที่มุมขวาล่างลักษณะนี้นะ1คูณ3พร้อมไหม ไปดูข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 มีจำนวนสมาชิกแนวนอน แนวนอนมีกี่แถว ปรากฏว่ามี 1 แถว 1 แถวก็เขียน 1 คูณจำนวนหลักคือแนวตั้ง 1 2 3 4 อ่านว่า 4 หลักเลยเป็น1คูณ4ทันนะครับ ก็ค่อยๆเขียน ต่อมาข้อที่ 3 นับจำนวนแถวก่อนเสมอจำไว้นะ แนวนอนมี 1 2 เกิดเป็น 2 แถว แนวตั้งมีแค่ 1 คอลัมน์ก็เป็น 2 แถวคูณ 1 หลัก ทันไหมครับ นะฮะ ต่อมา ข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 ก็จะมี 1 2 3 4 5 อ่านว่า 5 แถว นะครับ มีแถวทั้งหมด 5 แถว แต่แนวตั้งมีแค่ 1 หลัก เราก็จะเรียกว่า 5 คูณ 1 นะฮะ แค่นี้นะ ถัดมาครับ ข้อที่ 5 นะครับ แนวนอนมีทั้งหมด 2 แถว แนวตั้งมีทั้งหมด 2 หลัก เราก็จะเขียนห้อยว่า 2 แถวคูณ 2 หลักนะ เราเรียกว่ามิติ ถัดมาข้อที่ 6 มีทั้งหมด 1 2 3 3 แถว 1 2 3 3 หลัก 3 แถวคูณ 3 หลักนะครับ มิติข้อที่ 6 สมาชิก 9 ตัว ถัดมาข้อที่ 7 นะครับ 1 2 3 สมาชิกมี 3 แถวกับ 1 2 3 4 นะครับ 4 หลักเป็น 3 คูณ 4 สุดท้ายข้อที่ 8 ครับ กี่แถวครับ 1 2 3 4 นะครับ 4 แถวกับ 2 หลักใช่ไหม เราก็เขียนว่า 4 คูณ 2 ทันไหมครับ 4 แถวกับ 2 หลัก นี่คือวิธีการอ่านตำแหน่งต่างๆนะครับ ข้อที่ 1 ครูก๊อบบอกว่าอ่านเมทริกซ์เนี่ยให้ดูสมาชิกเป็นว่าสมาชิกตัวไหนมีค่าเท่าไหร่นะครับ ส่วนข้อที่ 2 ครูก๊อบฝึกให้น้องๆอ่านมิติของเมทริกซ์ให้เป็นว่ากี่แถวกี่หลักสำคัญมากนะ ถ้าเราอ่านแถวอ่านหลักไม่เป็นยากนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ฝึกให้คล่องแคล่ว ใครมีใบงานทำใบงาน ใครมีการบ้านหนังสือทำในหนังสือ ฝึกอ่านแถวอ่านหลักให้คล่อง และเดี๋ยวไปเจอกันใน EP ที่ 2 น่าจะสนุกขึ้นครับสำหรับ EP ที่ 1 จบแล้วครับ สวัสดีครับ